มาตอบคำถามนะครับ อ่านี่ถามว่าทำไมต้องใช้เฟืองกัดเองนะครับทำไมไม่ใช้เฟืองเดิมของมอเตอร์ไซค์นะครับ สังเกตดูเฟืองนะครับ เฟืองจริง ๆ ตัวนี้ อ่าตัวฟันเฟืองเนี่ยได้แบบมาจากเฟืองมอเตอร์ไซค์จริง ๆ นะครับ แต่ว่าเราขยายขนาดให้มันใหญ่ขึ้น ถามว่าขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะมีผลอะไรนะครับ อ่าก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับ สเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นสเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดที่เรามีก็คือ สิบห้า ฟันนะครับ อ่า สิบห้า ฟัน แล้วก็ตัวนี้ก็ สิบห้า ฟันนะครับ นี่ตาพระอาทิตย์ สิบห้า ฟัน ก็สเตอร์นะครับ เราจะใส่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน สาม เบอร์นะครับ ทีนี้เวลาที่เราใส่สเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ สิบห้า ฟันนะครับ เราก็ลองเอาโซ่มาคล้องดูนะครับ อ่ะนี่คล้องฝั่งนี้ อันนี้ก็เอาคล้องฝั่งนี้ ก็สังเกตดูนะครับ มันก็จะไม่โดนกันนะครับ อ่า มันก็จะไม่โดนกันระยะห่างก็จะมีมากนะครับ ทีนี้พอเวลาเราไปใช้งานเนี่ย มันทำให้เราสามารถปรับตำแหน่งหรือว่าเลื่อนเดินหน้าถอยหลังเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถมีตัวเลือกเบอร์ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยได้เยอะมากขึ้นนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ และอันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีในการผลิตเฟืองขึ้นมาเองนะครับ เราก็จะมาดูส่วนประกอบหลังจากที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สเตอร์ สิบห้า ฟันนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ อ่าใส่สเตอร์เรียบร้อยนะครับ สังเกตดูนะครับ ใส่สเตอร์เรียบร้อยเนี่ยโซ่ก็ยังห่างกันอยู่นะครับ อันนี้เดินหน้านะครับ อันนี้ถอยหลัง อันนี้เดินหน้านะครับ ก็ในส่วนของด้านในเนี่ยอ่ะพามาดูนะครับ มันจะมีก้ามปู เดือย สปริง ตัวล็อกเฟืองอ่าแล้วก็ล็อกเฟืองฝั่งนี้ก็มีล็อกเฟืองนะครับ แล้วก็มีบูชยันนะครับ มีสเตอร์ มีโซ่นะครับ อ่า มีอุปกรณ์ที่อยู่ด้านในนะครับ มีฝาประกบ มีประเก็นอะไรต่างๆนะครับ มีน็อตยึดต่างๆนะครับ นี่ฝาหน้านะครับ แล้วก็มีตัวล็อกลูกปืนที่อยู่ด้านในด้านในนี้อีกนะครับ แล้วก็จะมีขายึดซ้ายและขวาอีกนะครับ เอาไว้สามารถปรับเดินหน้าได้ถอยหลังได้ หรือลองบูชปรับสูงต่ำได้ตามหลักแกน X แกน Y แกน Z นะครับ แล้วก็จะมีตัวคันโยกนะครับ อ่าคันโยกเกียร์นะครับ ก็มีคันเกียร์ มีตัวปรับเกลียวนะครับ มีน็อต มีตาเหลือก มีลูกรีเวท มีอะไรต่างๆนะครับ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีด้านหลังนะครับ สามารถปรับเกลียวได้ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีสเตอร์แถมมาให้ด้วยนะ มีซีลยางที่อยู่ด้านใน หลังจากนั้นเราต้องไปพ่นสีก่อน พ่นสีแล้วก็ใส่ซีลยางประกบ แล้วก็ใส่สเตอร์ไปนะครับ ตัวนี้ก็ทั้งชุดเลยนะครับ จะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเกิดใครบอกแพง อันนี้อาจจะต้องลองหาดูทางเลือกอื่นนะครับ แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยผมมองว่าไม่แพงเลย กับการลงทุนเครื่องจักรที่มูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มาทำกล่องเกียร์ประเภทนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราทำกล่องเกียร์เพื่อที่จะใช้งานในส่วนของเรานะครับ แล้วบังเอิญมีพี่ๆสนใจกันมากนะครับ เราก็เลยทำขึ้นมานะครับ เป็นงาน mass pro ก็คือผลิตจำนวนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันประกอบได้ล่าช้านะครับ เดี๋ยวเราจะทยอยประกอบส่งลูกค้าที่เคยค้างเก่ามาก่อนนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยจะทยอยประกอบเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะทยอยส่งพี่ๆนะครับที่สั่งจองกันเข้ามานะครับอ่าก็จะประมาณนี้ครับผม